ตามกันต่อคุณผู้ชมเมื่อวานที่เราเล่าให้ฟังน่ะที่เห็นคลิปเนี่ยที่มีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถนะผ่านทางด่วนเข้าไปแล้วเจอผู้ชายคนหนึ่งมาดักหน้าเนี่ยแล้วก็มาบอกว่าจะขอติดรถไปด้วยได้ไหมติดรถไปด้วยได้ไหมน้ำเสียงแบบไม่น่าจะให้ขึ้นรถไปด้วยนะฮะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็งงคือไปขอขึ้นรถอะไรตอนที่เขาผ่านเข้าทางด่วนไปแล้วน่ะพอเขาไม่ให้เปิดให้ขึ้นรถเนี่ยเอาหมวกกันน็อกฟาดไปที่รถเขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วก็พอถามทำทำไม ก็เขาไม่มีน้ำใจอ่ะก็เลยเอาหมวกกันน็อกฟาดซะเลย
ไม่มีน้ำใจอ่ะ
อืม
อ้าว
โดนเลยคุณผู้ชมนะตำรวจสรุปว่าเข้าข่ายผิด2ข้อหานะครับข้อหาแรกเนี่ยก็คือทำให้เสียทรัพย์นะครับแล้วก็ข้อหาที่2นี่ก็คือขู่เข็นทำให้เกิดความหวาดกลัวนะครับที่อาจจะต้องคุมตัวไปส่งฝากขังที่ศาลเพราะว่าคดีที่2เนี่ยข้อหาที่2เป็นคดีอาญาด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้จบลงแบบนั้นเดี๋ยวไล่ให้ฟังคุณผู้ชมข้อสังเกตอย่างหนึ่งจากทางผู้กำกับการสน.ทุ่งมหาเมฆที่พูดไว้หลังจากได้สอบปากคำผู้ต้องหาไปเบื้องต้นก็คือเหมือนบางครั้งเนี่ย
ค่ะ
ผู้ต้องหาเนี่ยคล้ายกับควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่เป็นข้อสงสัยสำคัญที่จะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าถ้าจะต้องดำเนินคดีกับผู้ต้องหาเนี่ยผู้ต้องหามีสติสัมปชัญญะดีไหมเพราะมีผลต่อการพิจารณาคดีด้วยนะครับ
เขาหลงทางมาเขาบอกว่าหลงทางนะครับเขาบอกว่าหลง
เขาปีนเข้าไปหรือว่ายังไง
เขามุดใต้ต้นไม้เข้าไป
ที่คุยเขาคุยรู้เรื่องไหมครับ
รู้คุยรู้เรื่องหมดทุกอย่างนะคุย
แต่ด้านอารมณ์เขาเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับจะมีอารมณ์แบบฉุนเฉียวบางช่วงนะครับ
คุณผู้ชม อย่างที่เราเล่าให้ฟังเมื่อวานคือเดิมทีเนี่ยนะเขาตั้งใจจะติดต่อญาติให้มาร่วมรับฟังการแจ้งข้อกล่าวหาด้วยหรือว่าจะให้พาไปตรวจเรื่องของอาการทางจิตเวชด้วยนะฮะแต่ก็ญาติเขาบอกแล้วว่า คือเหมือนแบบเขาไม่มาปล่อยแล้วอะนะฮะ
ค่ะ
ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีเลยนะครับทางญาติบอกแบบนี้นะครับเขาไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับผู้ต้องหานะครับเพราะญาติเขาให้เหตุผลว่าคือทางผู้ก่อเหตุมีนิสัยก้าวร้าวไง
อืม
คือทีนี้ตกเป็นภาระของตำรวจแล้วคุณผู้ชมก็จะต้องส่งตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปตรวจประเมินสภาพอาการป่วยทางจิตเวชเอง ซึ่งปรากฏว่าแพทย์วินิจฉัยออกมาแล้วนะครับที่เราเห็นเขาทำแบบนั้นเนี่ยนะฮะแล้วก็ตอบออกมาว่าที่ทำเพราะว่าไม่มีน้ำใจเนี่ยนะครับก็ลงความเห็นแล้วว่าผู้ต้องหาสภาพจิตปกตินะครับมีสติสัมปชัญญะสามารถต่อสู้คดีได้เอาทีนี้ตำรวจจะดำเนินคดียังไงต่อไปผู้สื่อข่าวของเรานะครับน้องเอดารินทิพย์ไปสอบถามกับผู้กำกับการสน.ทุ่งมหาเมฆก็บอกว่าจากข้อหาทำให้เสียทรัพย์เนี่ยผู้เสียหายเขาไม่ติดใจเอาความเพราะว่าทางผู้เสียหายเองตอนแรกเขาก็บอกว่าเขาเชื่อว่าน่าจะมีอาการทางจิตแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นงั้นไม่เอาความดีกว่าไอ้เรื่องของการทำให้เสียทรัพย์เนี่ยนะฮะก็ไม่มีการดำเนินคดีในข้อหานี้ ส่วนข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็นพนักงานสอบสวนมีการเปรียบเทียบปรับแล้วนะครับคุณผู้ชม200 บาทนะฮะ
เชื่อไหมคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้เอาอุทานเป็นคำเดียวกันกับดิฉันที่กำลังจะอุทานต่อไปเนี้ยว่า200
อืม
บาท
เหรอ200 บาท เนี่ยหลายคน
น่ารักจัง
นะหลายคนก็อาจจะสงสัย
ค่ะ
แล้วนักข่าวเราก็ถามน้องเอก็ไปถามว่าทำไมถึงเป็นโทษปรับล่ะทางผู้กำกับ
ค่ะ
ก็เขาก็ตอบมาว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นคดีลหุโทษที่พนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถใช้ดุลยพินิจเนี่ยในการดำเนินคดีได้ก็ปืรับเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ปล่อยตัวกลับไปก็เท่ากับว่ามันก็สิ้นสุดลงตรงนี้คุณผู้ชมไม่
ค่ะ อ ม อืม
จบ
ได้มากไปกว่านี้นะฮะก็ปรับไปละ200 บาทแต่ก็ถ้าบอกว่าเขาไม่ได้มีปัญหาทางจิตสติสัมปชัญญะดีและปรับไปแค่200 บาทเนี่ย แล้วเขาจะไปทำกับใครไหมอ่ะก็ขนาดว่าญาติเขาอ่ะยังบอกว่ามีนิสัยก้าวร้าวยังไม่ขอมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคดีนี้เลยมันก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะถ้าพูดจริงแล้วอ่ะ
ค่ะ อื มนั่นน่ะสิคะก็
ถูกไหม
เห็นใจใครดีอะบริษัทประกันเหรอเพราะว่าคือทางด้านของผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาไม่เจรจาด้วยแล้วเขาคุยกับประกันเขาอย่างเดียวเพราะว่ารถเขามีประกันให้ประกันรับผิดชอบ
ครับ
แล้วประกัน ก็ต้องรับผิดชอบแล้วเสร็จแล้วก็ มาโดนปรับ
200 เท่านั้น
200
200ค่ะ
ครับอ่ะ
ตามนั้นนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ